สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่อำเภอบุณฑริกนะ วันนี้เราก็กลับบ้านมาทำ mission ก็คือส่งน้องหมาให้กับเจ้าของ ตอนนี้ก็คือส่งเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เถียงนา เขาเรียกว่าเถียงนาก็คือบ้านแบบบ้านนอกดาวน์ที่อยู่ในนาแบบ feel ธรรมชาติเนาะ แบบเป็นครั้งแรกที่แบบมาหลังจากที่ทำเสร็จ ก็คือ feel ได้อยู่แต่แบบฉันเหนื่อยมากนะที่ต้องทำความสะอาด feel มันแบบเหมือนบ้านถูกพายุเข้าอะไรเงี้ย แล้วแบบมันสกปรกมาก และนี่คือเพิ่งทำเสร็จแล้วก็เมื่อคืนขับรถมาก็คือยังไม่ได้นอน และตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้นอน แต่แบบมันอบอ้าวนิดนึงอะแต่ว่าก็มีลมนะ มันก็เย็นแหละถ้าลมพัดเนาะ ก็พยายามทำให้เย็น ฉันเย็น แต่ไม่รู้คืนนี้จะนอนได้หรือเปล่า เพราะว่าฉันเป็นคนขี้ร้อนมาก เดี๋ยวเราไปดู mission กันว่าแบบมาถึงที่อุบล เราจะทำอะไรกันบ้าง
เราจะทำอะไรกันบ้าง
ไปที่เย็นๆแล้ววายูได้หอนมองหอนนะ ใช่ โคตรร้อนเลย มันเป็นเปลที่แบบ ตากางไว้นะ อารมณ์แบบ เปล ในวิวแบบ บ้านนา วิวนี้ที่ฉันใฝ่ฝัน ลมเย็นมาก แต่ก็ร้อนอยู่ดี
ลมเย็นมาก แต่ก็ ร้อนอยู่ดี
กิจกรรมตอนนี้ก็คือ นั่งให้ลมพัดเย็น นั่งนิ่งๆ ดีเลิศ ฉันถูกใจสิ่งนี้มาก คือไอเทมคู่ใจของเรานะคะ น้องพัดลม สู้กับ ความร้อน ช่วยด้วยทุกคนตอนนี้คือ อ่อม หยุดกินไอ องุ่นที่ซื้อมานี่ไม่ได้เลย อ่อนมาก สมแล้วค่ะ มันดี
ผู้ใดรักขนม อะไรนะปาก <laughs> ปากปากนะ
เป็นสิ่งที่เราตามหาได้หนึ่งหน่อ
นี่นี่เห็นบ่นี่
อุ้ยพอนั่งดูนี่กันนั่นว้า
นี่มา
ว
นี่เสียงต่างตรงไหนให้
สุกสุกสุก
เอาเบิ่ง
มันเป็นตะสุก
ผุนเบิ่งที่ละเขาขุดเขากลแน่ได้นะ
เออเขายังบ่เห็นเนาะ
บ่อันค่อยห้อยเข้ามาหาเขากับกลแน่ได้นะ
ห้อยเข้าหานั่นนะเออ อุ้ยน้องงามแห้งตัวนี้
แต่ว่าสัตว์
ผ่านไปได้หันกวนบ่มี
บ่ได้เออ ซองเบิ่งมาก็เห็นตั้งโจโกอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยเอาปีมีอีกหน่อนึงน้องพุ่น
ไหน
เห็นปลายมันเลยน้องพุ่น แต่ลายนี่แม่นเบิดหลายตัว เนี่ยหอยเสียมาเก็บอยู่ ดอก
เพิ่นบ่รู้ว่าจัก
นั่นนี่
รถกระจกเพิ่นว่าบ่เห็นบ่เพิ่นให้รถกระจกเนาะ
เพิ่นว่าเฮ็ดหยังดอก แสดงว่าเราไม่ยอมจอดหลายแฮะ
บ่ต้องไปอยู่นำหน่วยงานของภาครัฐเพิ่นนะครับเออพี่น้องมาได้ตามปกติ ไว้ใจเย็นนะครับ อาทิตย์หนึ่งสามวันนี่ สามวันจันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์เนี่ยบริการให้บ่เกี่ยวกับหน่วยงานราชการ
วันนั้นแม่มา
หึ
แบบซาเล้งย่างซิ่งเลย
นี่เหรอ แบบซิ่งเลยอ่ะ
เออบนแบบซิ่ง ยายบอกว่าโอ้ยไม่ใช่กระดูกก็หอดกัน หัวสิตาย นั่นแปลกๆมองๆที่ว่าแปลกไหม
แปลกตรงไหน
อ้าวคนขับฟังนี่เขาต้องขับฟังคุณ
อ๋อเออคนละเลน
เออ คนละเรื่องคนละเรื่อง เอาให้เขายี่สิบ
ดูแล้ว
โอ้ยขอ
ไม่ต้องซื้อลูกชิ้นไปฝากน้องปายนะเนี่ย
เป็นหยังบ่
ลูกชิ้นหนึ่ง ซื้อจากช่องตาอูนี่เลย
ข้างในเป็นเห็ดเก่าบ่
แม่ค้าแม่ค้าก็ซื้อป้า
อ๋อก็ซื้อหลายมือมันบอกเออเจ้าก็บอกไอ้เนี่ยก็อยากมาหาเห็ด
ทั้งสายทางเรื่องแม่ค้าเขาเก็บมือเศร้า
เขาเขาเอามาขายโหลดวันเถอะซุ่มแม่ค้าเขาซื้อตุนไว้
เออ
นี่ไงมีหมวกด้วยแม่ชอบหมวกด้วยไหม มันถ่ายรูปอยู่
เลือก
สองร้อยห้าจ้า อันเดียวกันอันเดียวกัน เลือกเอาโลดจ้ามักจังไดก็เลือกได้ เอาบ่อ่อนๆนี่จ้าเอาบ่
อันนี้เด้ อันนี้เด้
ไก่บูยังน่ะเขาเขียนไปที่ยังบ่ยางไว้เบิ่ง
เอาดอกมัน เอาใส่เฮ็ดจังได๋สนะขายจังไดเฮ็ด อันละร้อย น่าเฮ็ดก่อนก็ได้บ่นี่ได้เตรียมละ เออ
แต่ แต่ว่าเรานั้นมาเพราะว่าบังเอิญมาพอดี